ซื้อสลากออมสิน สามแสน บาทนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลแน่ๆนอนๆแล้วคือ สาม เลขแน่นอนนะครับ ทุกงวดเลยนะ เพราะนั้น ถูกรางวัล สาม เลขทุกงวดจะได้รางวัลกี่บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ มันถูกรางวัลแน่ๆนอนๆ สาม เลขงวด แน่นอนนะครับ แต่รางวัลอื่นๆต้องไปลุ้นเอานะครับ ว่ามีโอกาสถูกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสลากออมสินเนี่ยนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบลุ้นนะครับ ลุ้น ลุ้นหวย ลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่เรามาลุ้นในรูปแบบของสลากออมสินที่เงินต้นที่คุณลงไปนะครับ หรือซื้อสลากไปไม่หายไปไหนนะครับ เงินต้นยังคงอยู่ คุณสามารถซื้อได้ทุกงวดจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เงินต้นไม่หายนะ แถมมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเพิ่มรางวัลพิเศษมากมายเลย โดยเฉพาะรางวัลพิเศษ สามสิบ ล้านบาทนะครับ รางวัลละ สาม ล้านรวม สิบ รางวัล ซึ่งพิเศษเพิ่มจากเดิมนะ จากเดิมเนี่ยรางวัลที่หนึ่งได้ สามสิบ ล้านอยู่แล้วนะครับ มันมีรางวัลพิเศษเพิ่มมาอีก สามสิบ ล้าน ก็มีโอกาส ที่จะถูกได้ถึง หกสิบ ล้านบาทเลยนะครับ เพราะนั้นใครเป็นสาย ลุ้นสลากนะครับ สายสลากอยู่แล้วก็ ลองดูนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตัวสลากออมสินเนี่ยรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ โดยรางวัลรางวัลที่หนึ่ง มีแค่หนึ่งรางวัล รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองมีแค่หนึ่งรางวัล รางวัลละหนึ่งล้านบาท โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองเนี่ย หมวดอักษรนะครับ งวดแล้วก็หมวดอักษรต้องตรงกัน เท่านั้นนะครับ ส่วนรางวัลที่สามมีห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่มีสิบรางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้ามีสิบห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละสองร้อย รางวัลเลขท้ายสามตัวมีหนึ่งรางวัล รางวัลละสี่สิบบาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง เวลาเราฝากครบ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ยี่สิบสี่ งวด หรือครบ สอง ปีเนี่ย เราจะได้ดอกเบี้ยนะครับ หน่วยละ ศูนย์จุดสาม สตางค์นะครับ หน่วยละ สาม สตางค์ นะ หรือคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาถอนคืนเนี่ยนะครับ หน่วยหนึ่งมันหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม เราจะได้หน่วยละหนึ่งร้อยสาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบ สตางค์นะครับ หนึ่งร้อยบาท สามสิบ สตางค์ นะครับ เวลาถอนคืน ซึ่งแน่นอนแหละไอ้อัตราดอกเบี้ยหรือการถอนคืนเนี่ยมันได้น้อยนะครับ เพราะนั้นมันได้น้อยมาก แต่สิ่งสำคัญของการฝากสลากคือได้ลุ้น ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปีแบบดิจิทัลหรือแบบใบสลากก็ได้นะครับ สามแสน บาทจะได้ สามพัน งวดนะครับ สามพัน งวดลองไปดู นะครับ ผมซื้อสมมุตินะ ซื้องวดที่ สองร้อยสี่สิบ หมวด เอ เอ นะครับ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ถึง สองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ สามพัน นะครับ สามพัน เลขก็จะได้มีโอกาสถูกรางวัลนะครับเลขท้ายสามตัวทั้งหมดสามรางวัลด้วยกันนะครับเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับในทุกๆงวดเลย สรุปนะครับเลขท้ายสามตัวที่ถูกทุกงวดนะครับงวดละสี่ สี่สิบบาทนะครับจำนวนสามรางวัล สี่สิบคูณสาม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้าถูกหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกงวดเป็นระยะเวลาสองปีนะครับก็ได้เงิน สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านเอ่อแปดสิบ บาทนะครับไม่ใช่แปดสิบล้าน สองพัน สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตลอดสองปีนะอันนี้คือรางวัลที่ถูกแน่ๆแน่ๆแล้วนะยังไม่รวมรางวัลอื่นที่มีโอกาสถูกมีโอกาสได้รุ้นอยู่นะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับ หนึ่งร้อยบาทสามสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับคูณ สามพัน หน่วยก็ สามแสนเก้าร้อย บาทถูกรางวัลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกงวดเป็นระยะเวลายี่สิบสี่งวดก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บวกกันนะครับ สามแสนเก้าร้อย บาทบวก สองพันแปดร้อยแปดสิบ เป็น สามแสนสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แน่นอนนะครับ คือตัวเลขนี้แน่นอนแล้วส่วนตัวเลขอื่นต้องไปลุ้นเอาว่าเราจะมีโอกาสถูกรางวัลนะครับใหญ่หรือเปล่านะถูกรางวัลเลขเลขอื่นๆหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามีโอกาสถูกรางวัลเลขอื่นๆก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันนะครับ คือสลากเนี่ยอย่าไปมองในรูปแบบของการออมเงิน นะให้มองในรูปแบบของการลุ้นโชคเพราะถ้าเป็น คุณจะไปออออมเงินเนี่ยในรูปแบบของออมเงิน คุณไป ฝากประจำดีกว่านะครับอันนั้นน่ะแน่นอนตรงตัวเลยว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับแต่เนี้ยมันเหมือนกับมาลุ้นโชคอ่ะเป็นคนชื่นชอบในการ เรื่องเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับการลุ้นของรางวัลอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโชคด้านนี้ก็ลอง มูฟมานะครับเงินต้นไม่หายแถมได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลทุกงวดถ้าเกิดซื้อ สามแสน บาทตามนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สอง ห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกัน อย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ